ผอเขาหาให้
วันนี้พอดี มีอาจารย์นะครับ อาจารย์หมวยไป มากราบหลวงปู่แล้วก็ ไปตลาดมาได้ปลา มา13กิโลแล้วครับอาจารย์ครับ
13 กิโล
13กิโลก็เลยว่า จะให้หลวงปู่ปล่อยปลานะครับ คราวก่อนผมก็เอาเต่ามาปล่อยถวายหลวงปู่ ให้อยู่ในนี้5ตัว <laughs> เต่าครอบครัวน้อย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รอบนี้เห็น
เห็นไม่ใช่
<laughs> รอบนี้ก็หลวงปู่จะปล่อยปลา เดี๋ยวหลวงปู่จะอธิษฐานแล้วก็เราค่อยปล่อยก็ได้ให้ก็ได้ครับ ปู่แผ่เมตตา
เร็วอยู่ เมตตาได้ไหมปู่
หลวงปู่จะเมตตาปลาหน่อยครับ
เอาวางไว้เอาสายสิญจน์มา
สายสิญจน์สายสิญจน์
ครับสายสิญจน์มา
หลวงปู่ว่าให้เอาสายสิญจน์มาครับผม
เมตตาให้อาจารย์บ้าง
โอ้หอยก็มีนี่ครับ
สลีบ่เขาปังบ่
ครับหอยหน่วยบักใหญ่เลยครับ อันนี้คือปลาดุกครับ ตัวเล็กๆปลาหน้าเขียงถ้าอาจารย์ไม่ไปเอามาวันนี้เขาก็จะเป็นอาหารของคนแน่นอน <laughs> หลวงปู่เปลี่ยนท่านเคยพูดไว้ว่าการปล่อยปลาจะทำให้ อายุยืนนะครับ
ครับไปเอาครับไปเอาละครับ
อายุยืน
ครับผม
อายุยืน
ไปเอาแล้วไปเอาแล้ว
ไม่อายุสั้นครับ
ไม่ดีไม่ได้กลับเมืองจันทร์เลยนะ
ไม่ได้กลับค่ะ
หลวงปู่ท่านบอกให้ครูบาไปเอาสายสิญจน์มานะครับท่านจะทำพิธี แผ่เมตตาให้
อ่ะญาติโยมจับไว้ จับคู่ไว้เด้อ
นี่ จับนี่เลย
ไว้
นี่จับนี่เลยจับที่ถัง
ก็หลวงปู่ให้ญาติโยมจับสายสิญจน์ด้วย
สายสิญจน์เอาไว้จับสายสิญจน์รถ
จับสายสิญจน์จับคู่ก็ได้อ่ะจับสายสิญจน์ไว้เด้อ
พอหรือผู้สวด ท่านผู้ได้สวดได้ก็ให้ว่าน้ำ
ผม
สวดว่าได้ก็หยุดไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง อะหังสุขิโตโหมิ นิตุโขโหมิ อเวโลโหมิ อัพยาปโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตานังปริหารามิ สัพเพสตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหาราตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปานาสัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอริยาสัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอริยาสัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอานะริยาสัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายตากัมมโยนิกัมมปตุกัมมปฏิเสนะ ยังกัมมังกเรสติกัลยาณังวาปาปะกังวาตตะตายตาปวิสันติ สัพเพภูตากัมมัสสกากัมมทายตากัมมโยนิกัมมปตุกัมมปฏิเสนะ ยังกัมมังกเรสติกัลยาณังวาปาปะกังวาตตะตายตาปวิสันติ สัพเพ อัตตภาวะปริยาปนา กัมมัสสกากัมมทายตากัมมโยนิกัมมปตุ กัมมปันตุกัมมปฏิสนะ ยังกัมมังกเรสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตตะตายตาปวิสันติ สัพเพ สัตตากัมมัสสกากัมมทายตากัมมโยนิกัมมปตุกัมมปฏิสนะ ยังกัมมังกเรสันติ กัมมัสสกากัมมทายตากัมมโยนิกัมมปตุ กัมมปฏิสนะ ยังกัมมังกเรสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะตายาตาปาเวสันติ สัพเพสตาสดาหันตุอเวราสุรชีวิ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้ ตั้งความปรารถนาให้มั่นคง เมื่อความปรารถนามั่นคงไปแล้ว ความสำเร็จนั้นยังไม่เกิดขึ้น อย่าไปลดละและปล่อยวาง จงเอากิริยาที่เรากระทำมานั้น ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆผลสำเร็จจะเกิดขึ้นมาแก่พวกท่านทั้งหลาย ให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทุกอันใด กรรมอันใด ที่มันเป็นไหลออกมาจาก มันเป็นไหลออกมา ปลาลงเลย
หลวงปู่ให้ปล่อยปลาเลยนะครับ
โอ้ยอย่าปล่อยปลา
หลวงปู่แผ่เมตตาให้เรียบร้อยแล้วพากันปล่อยปลาครับตอนนี้
เดี๋ยว
อายุยืนแน่นอนปลาในนี้ครับตามอายุไขแน่นอนครับจะไม่มีใครมาจับแน่นอน
แต่ลูกสาวก็จะมา
อยู่ตามอายุไขเขาแน่นอนครับผม
ลูกสาวเขารู้วิธีรับนะก็คือจัดการ ปีที่แล้วมา ไปอยู่ที่วัดเขาให้มา130แต่เขาดูจะหลวงพ่อจะไปเท่านั้น
หลวงปู่หลังจากปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารปลาต่อครับ
วัดแล้วจับชีพจรแล้วไม่หายใจ ปั๊มหัวใจแล้ว เจี๊ยบปั๊มหัวใจแล้วมัน ไม่หายใจ
ลองดูดิ
แต่มันเพิ่งตาย